ตอนที่เจ็ดร้อยหกสิบเอ็ดสังหารเทพเจ้าบรรพชนโลหิตมองหวางหลินด้วยสายตาเยือกเย็นดัชนีไม่ได้หยุดชะงักและประทับลงไปต่อเนื่อง กดลงห่างจากหวังหลินสามนิ้วเสียงดังสนั่นกึกก้องไปทั้งท้องฟ้าหวังหลินกระอักโลหิตออกมาจากปากร่างหายเปลวว่อนดุจว่าวป่านขาด ร่างกายพลิกกลับไปมาหลายครั้งก่อนจะร่อนกระแทกพื้นจนแตกระแหง ร่างหวังหลินผลักกลับไปต่อเนื่องทุกระยะก้าวจะทำให้พื้นดินแตกร้าว หลังจากถอยไปหนึ่งร้อยเก้าในที่สุดเขาก็ทำให้ร่างกายมั่นคงได้หวังหลินตกอยู่ในสภาวะย่ำแย่ โลหิตไหลออกมาจากมุมปากรอยร้าวนับไม่ถ้วนอยู่บนพื้นเบื้องหน้าราวกับเป็นการแสดงว่าดัชนีเมื่อครู่ทรงพลังแค่ไหน บรรพชนโลหิตก้าวเท้าและห่างจากหวังหลินเพียงร้อยเก้าเขาเอ่ยขึ้นอย่างสงบนิ่ง ข้าจะให้โอกาสเจ้าพูดสามประโยคเท่านั้นโลหิตไหลออกมาจากมุมปากมากขึ้นและมีกระดูกหลายท่อนในร่างแตกหักร่างกายเทพโบราณแข็งแกร่งมาก และนี่เป็นครั้งแรกที่มันได้รับบาดเจ็บสาหัสขนาดนี้แต่หวังหลินก็ยังยิ้มได้ เป็นรอยยิ้มที่มืดมนที่สุดข้าคิดว่าบรรพชนโลหิตจะปล่อยดัชนีนั้นลงไป โดยไม่คำนึงถึงความตายของเหยาซีเชโวจริงๆและทำลายทุกสิ่งทุกอย่างหวังหลินไม่กลัวเลย แม้ว่าบรรพชนโลหิตจะแข็งแกร่งเขาก็ไม่ได้แข็งแกร่งไปเท่าสวรรค์หวังหลินคือเซียนผู้ฝืนลิขิตฟ้าหากเขากล้าท้าทายสวรรค์ จะอะไรแค่บรรพชนโลหิตกันเล่า หากดัชนีของบรรพชนโลหิตร่อนลงมาถึงจริงๆหวังหลินเชื่อว่าองครักษ์เทพจะตายโดยไม่สงสัย และสัมผัสวิญญาณข้างใจคงจะพังทลายไปทันทีเช่นเดียวกัน สายตาบรรพชนโลหิตเต็มไปด้วยจิตสังหารมองขึ้นไปบนท้องฟ้าและเอ่ยออกมาเจ้ายังเหลืออีกสองประโยค เขาต้องการฆ่าหวังหลินตรงๆเสียจริงและจากนั้นค้นวิญญาณเขาเพื่อหาว่าเหยาซีเชโวอยู่ที่ไหน ทว่าเขาอดไม่ได้ที่จะต้องระวังตัวเขารู้ว่าหวังหลินเป็นคนเจ้าเล่ห์อย่างยิ่งแน่วแน่และโหดเหี้ยม ไม่เช่นนั้นไม่มีทางที่หวังหลินจะก่อพายุขึ้นมาในดินแดนวิญญาณปีศาจได้ พวกเซียนเฒ่ารวมถึงเขาต่างก็ถูกเจ้าเด็กคนนี้เล่นงาน จนในที่สุดก็เฝ้ามองเขาหายตัวเข้าไปในวังวนโดยมิอาจทำอะไรได้ เขามาด้วยร่างโคลนดังนั้นเป็นธรรมดาที่ไม่กลัวข้าสังหารเขาเมื่อข้าสังหารเขาไป จากนั้นร่างจริงจะโจมตีซีเชโวทันทีเม็ดยาวิญญาณโลหิตไม่ได้ไร้ข้อบกพร่องซะทีเดียว หวังหลินปากโลหิตจากมุมปากปัดถูเสื้อผ้าตัวเองและเอ่ยขึ้นผู้อาวุโสบรรพชนโลหิตเหยาซีเชโวปลอดภัย ในหลายร้อยปีที่ผ่านมาผู้น้อยไม่ได้แตะแม้แต่เส้นผมนางสักเส้น ผู้น้อยสามารถปล่อยให้นางกลับก็ได้แต่ผู้อาวุโสต้องปล่อยผู้น้อยไปและสัญญาว่าจะไม่มีปัญหากับผู้น้อยอีกในอนาคต บรรพชนโลหิตถอนสายตาจากท้องฟ้ามองมาที่หวังหลินดวงตาไร้ความโกรธเกรี้ยวแต่เอ่ยขึ้นอย่างสงบก็ได้ ข้าขอสาบานต่อเต๋าของข้าว่าหากเจ้าส่งลูกสาวของข้ามาข้าจะไม่สังหารเจ้า หวังหลินจ้องบรรพชนโลหิตอยู่พักใหญ่จึงถอนหายใจออกมาเขาบอกไม่ได้ว่าคนผู้นี้กำลังโกหกอยู่หรือไม่ หลังจากขบคิดอย่างเงียบๆหวังหลินอ้าปากและพ่นผลึกชิ้นหนึ่งออกมา ผลึกร่อนลงด้านข้างและกลายเป็นค่ายกลเคลื่อนย้ายค่ายกลเคลื่อนย้ายแห่งนี้ไม่เสถียรและแสดงอาการกำลังพังทลาย หวังหลินเอ่ยขึ้นมาเหยาซีเชโวอยู่ข้างในค่ายกลเคลื่อนย้ายนี้เขาไม่เล่นแผนกับบรรพชนโลหิตอีกบรรพชนโลหิตฝึกเซียนมาหลายหมื่นปี ดังนั้นในแง่ของแผนการแล้วบรรพชนโลหิตดีกว่าเขา การพยายามใช้แผนการกับคนแบบนี้นับว่าไร้ค่าหลังจากหวังหลินเข้าใจเรื่องนี้ กับดักที่เขาซ่อนเอาไว้ก็จะเผยออกมาเมื่อโยนค่ายกลเคลื่อนย้ายออกไปหวังหลินล่าถอยเข้าอวกาศใกล้ๆเศษชิ้นส่วนแดนสวรรค์ เขาเคลื่อนไหวอย่างรวดเร็วชัดเจนว่ากำลังใช้พลังสูงสุดบรรพชนโลหิตข้าให้โอกาสท่านแล้วซึ่งมันไม่ได้ขึ้นอยู่กับข้าแต่เป็นท่านเอง หากท่านเชื่อข้าก็จงแสดงความจริงใจของท่านก่อนและคำสัญญาของท่านจะเป็นจริง จากนั้นข้าจะจริงใจด้วยเช่นกันเมื่อท่านเชื่อข้าข้าก็จะเชื่อท่าน อย่างไรหากท่านไม่เข้าไปในค่ายกลและตามหลังข้ามานั่นหมายความว่าท่านไม่เชื่อข้าและท่านผิดคำสัญญาถึงตอนนั้นก็อย่ากล่าวหาว่าข้าโหดร้ายและสังหารเทพเสียเลย ดวงตาหวังหลินส่องสว่างขึ้นมาเขาไม่ได้ต้องการเป็นศัตรูกับบรรพชนโลหิตเว้นเสียแต่ว่าจะต้องทำเท่านั้น หากเขาไม่ได้ถูกบังคับให้ตกอยู่ในสถานการณ์อับจนหนทาง เขาคงไม่ต้องกักขังเหยาซีเชโวเอาไว้ เขาวางแผนให้ลี่หยวนสร้างค่ายกลเคลื่อนย้ายที่ทำงานได้สามครั้งเท่านั้นเพื่อให้เข้ากับแผนเขา บรรพชนโลหิตมองค่ายกลเคลื่อนย้ายเพียงแค่ตรวจสอบด้วยสัมผัสวิญญาณเขาก็สัมผัสถึงร่องรอยกลิ่นอายเหยาซีเชโวได้ทันที แม้จะไม่เห็นว่าค่ายกลเคลื่อนย้ายส่งไปที่ไหนเขารู้จักกลิ่นอายของลูกสาวเป็นอย่างดี ค่ายกลเคลื่อนย้ายนี้นำทางไปหาเหยาซีเชโวจริงๆเขาก้าวมาข้างหน้าและมาถึงค่ายกลเคลื่อนย้ายฝ่ามือยื่นเข้าไป ค่ายกลเคลื่อนย้ายแตกสลายกลายเป็นจุดแสงนับไม่ถ้วนจากนั้นควบแน่นกลับเป็นผลึกในมือเขา หลังจากนั้นเขาก็หันกลับมาทันทีมองหวังหลินที่กำลังล่าถอยอย่างรวดเร็วและพึมพำข้าจะปล่อยเจ้าไปหลังจากพูดเพียงไม่กี่คำได้อย่างไรเมื่อเจ้ากักขังลูกสาวข้าไว้หลายร้อยปี ข้าไม่เชื่อในเต่าข้าจะไม่ฆ่าเจ้าได้อย่างไรจิตสังหารที่เขาระงับเอาไว้ระเบิดออกมา ก้าวเท้าและไล่ตามหลังหวังหลินทันที ขณะที่หวังหลินหลบหนีท่ามกลางโซ่ตรวนสายฟ้าเข้าไปในอวกาศเขาสัมผัสถึงจิตสังหารทรงพลังกำลังมาจากด้านหลังหวังหลินถอนหายใจดวงตาเปลี่ยนเป็นเย็นเหยียบ บรรพชนโลหิตเมื่อนี่คือสิ่งที่ท่านเลือกเช่นนั้นก็อย่ากล่าวหาข้าว่าโหดเหี้ยมไปเลย ท่านแค่ไม่ปล่อยมันไป ขณะที่บรรพชนโลหิตไล่ตามหลังหวังหลินดวงตาเต็มไปด้วยจิตสังหาร กันไม่กี่ครั้งก็เข้ามาใกล้และยกมือขึ้นมาประทับลงไปอย่างโหดเหี้ยมทั้งอวกาศหยุดชะงักโซ่ตรวนสายฟ้าใต้เท้าหวังหลินพังทลายทันทีและเกิดความเสียหายขึ้นจากใจกลางในเวลาเดียวกันอวกาศก็เปลี่ยนเป็นทะเลโลหิตล้อมรอบหวังหลิน หลอมรวมเสียงคำรามขึ้นมาทะเลโลหิตรอบด้านเดือดปุดๆและจากนั้นก็พุ่งเข้าหาหวังหลิน ทะเลเร็วจนเข้าไปในร่างหวังหลินในพริบตา มันเข้าไปในองครักษ์เทพและล้อมรอบสัมผัสวิญญาณของหวังหลินที่อยู่ภายใน ความเจ็บปวดที่มิอาจอธิบายออกมาเป็นคำพูดได้พลันแพร่กระจายผ่านร่างกายสัมผัสวิญญาณข้างในองครักษ์เทพรู้สึกถึงความเจ็บปวดอย่างที่สุดราวกับมันกำลังถูกฉีกกระชากทีละชิ้น ร่างกายอันแข็งแกร่งขององครักษ์เทพส่องสว่างขึ้นมา มันสามารถต่อต้านการหลอมของทะเลโลหิตได้และทำให้กระบวนการช้าลง ทว่านี่ยังไม่เสร็จสิ้นลำแสงโลหิตหนึ่งสายพุ่งออกไปและหายไปในความว่างเปล่า มันไม่ได้หายไปจริงๆแต่ใช้พลังเทพแปลกประหลาดเพื่อทะลวงผ่านความว่างเปล่า เข้าไปใกล้ตำแหน่งที่หวังหลินกำลังซ่อนตัว ความเกลียดของบรรพชนโลหิตพุ่งขึ้นถึงจุดสุดยอด เขาต้องการปรับแต่งร่างโคลนของหวังหลินและสัมผัสวิญญาณข้างใน เขากระทั่งสามารถทำให้ร่างดั้งเดิมที่ซ่อนอยู่ที่ไหนสักแห่งให้ตายได้ด้วยวิชาของเขา เศษชิ้นส่วนแดนสวรรค์ที่ร่างหวังหลินกำลังซ่อนตัวอยู่ได้ปกคลุมไปด้วยสีแดงทันที พื้นดินดุจทะเลโลหิตและค่อยๆรวมตัวกันเข้าหาหวังหลิน แสงสีแดงแทงทะลุผ่านพื้นดินควบแน่นกลายเป็นเข็มแทงตรงหาหวังหลิน เมื่อเขาถูกเข็มนี้แทงเข้าไปวิญญาณดั้งเดิมของหวังหลินจะแตกสลายและตายทันที ขณะที่หวังหลินกำลังซ่อนตัวอยู่ใต้พื้นดิน พลันลืมตาขึ้นมานำทรงกลมกตะเกณที่ลี่หยวนให้ออกมาด้วยและใช้พลังปราณสวรรค์ เพื่อทำให้กตะเกณข้างในมิติเก็บของครึ่งหนึ่งแตกสลาย ในเวลาเดียวกันเขาก็พุ่งตัวออกจากพื้นดินโดยมีเข็มไล่ตามมาด้านหลังอย่างกระชั้นชิด บรรพชนโลหิตข้าไม่รู้ว่าวิญญาณลูกสาวท่านจะปลอดภัยอยู่ไหมเมื่อมิตินั้นแตกสลาย วิญญาณดั้งเดิมหวังหลินร้องโหยหวนในลำคอและปล่อยคำพูดสุดท้ายออกมาก่อนที่จะแตกสลาย สีหน้าของบรรพชนโลหิตเปลี่ยนไปแทบในทันทีที่สัมผัสถึงความผันผวนของมิติจากผลึกได้ เขาไม่มีเวลาต่อกรกับหวังหลินหรือหุ่นเชิดที่หลอมไปแล้วครึ่งตัว เขาโยนผลึกลงไปและประทับผนึกเพื่อทำให้มันเสถียร ผลึกเปลี่ยนไปเป็นค่ายกลเคลื่อนย้ายทันที นี่เป็นครั้งที่สามที่มันเปิดขึ้นและเป็นครั้งสุดท้าย ขณะที่ค่ายกลเคลื่อนย้ายเปิดตัวออกมากลิ่นอายทำลายล้างออกมาจากข้างใน ทว่าบรรพชนโลหิตไม่อาจคิดอะไรมากเกินไปได้แล้วและก้าวเข้าเข้าอย่างมืดมัว ผนึกที่เขาวางเอาไว้คือการป้องกันไม่ให้ค่ายกลเคลื่อนย้ายพังเสียหายหลังจากเข้าไป ร่างบรรพชนโลหิตหายตัวไปขณะที่เขาเข้าไปในมิติเก็บของสีหน้าท่าทางเปลี่ยนไปทันที ด้วยความรอบรู้ของเขาจึงตระหนักได้ว่าสถานที่แห่งนี้คือมิติโอเก็บของที่เปิดขึ้นโดยเทพตนหนึ่งความหนาวเย็นปรากฏขึ้นในใจนานมากแล้วตั้งแต่ครั้งล่าสุดที่เขาสัมผัสถึงความตายที่เป็นภัยคุกคามแม้ระหว่างการท้าประลองกับเทียนหยุนนับไม่ถ้วนเขาก็ไม่เคยสัมผัสถึงความเสียวแปลบเช่นนี้ท้ายที่สุดเขาก็เป็นเพียงแค่เซียนเท่านั้นตอนนี้เขาสัมผัสได้ว่าหัวใจเต้นเร็วขึ้นและเร็วขึ้น เขาได้รับรายละเอียดความเข้าใจเรื่องมิติเก็บของของเหล่าเทพมานานหลายปี ตอนนี้จึงรู้แล้วว่าถ้าหากมิติเก็บของนี้ล่มสลายทุกสิ่งทุกอย่างที่อยู่ข้างในจะถูกทำลายในทันที แม้เขาจะใช้เม็ดยาวิญญาณโลหิตมันก็ยังไม่เพียงพอเมื่อต้องมาเจอพลังทำลายล้างแบบนี้ ถ้าหากเขากลืนกินเม็ดยาวิญญาณโลหิตในครั้งเดียวก็ยังสามารถพึ่งพาพลังลึกลับข้างใน และต่อต้านการทำลายล้างของมิติเก็บของแห่งนี้ได้ บัดซบเจ้าหวังหลินพบเจอมิติเก็บของนี้ได้อย่างไร แม้แต่คนเช่นเทียนหยุนยังต้องพึ่งดวงเพื่อหาที่แบบนี้เท่านั้นหวังหลิน เจ้าและข้าอยู่ร่วมโลกเดียวกันไม่ได้บรรพชนโลหิตเกือบกัดฟันจนหักขณะที่เขาเข้ามานั้นสัมผัสถึงกลิ่นอายของลูกสาวได้ เขาพุ่งตรงไปที่หุบเขาและพบกับทรงกลมกตะเกณกำลังกักขังเหยาซีเชโวเอาไว้ เขาไม่มีเวลาลบล้างกตะเกณและรีบเก็บทรงกลมนั้นกลับมาณตอนนี้หวังหลินที่กำลังถูกวิชาเข็มสีแดงของบรรพชนโลหิตไล่ล่าเขาพลันเผยใบหน้าโหดเหี้ยม กระตุ้นกตะเกณทั้งหมดในมิติเก็บของเพื่อทำให้มันแตกสลายไปอย่างสมบูรณ์ แกอยากฆ่าข้าใช่ไหม งั้นข้าจะฆ่าแกที่นี่ก่อน ดัชนีหวังหลินชี้ไปที่จุดบนร่างกายเก้าจุดและเคลื่อนไหวเร็วขึ้นไปอีก เข็มสีแดงด้านหลังไล่ตามมาอย่างกระชั้นชิดบรรพชนโลหิตเคลื่อนไหวอย่างบ้าคลั่งพร้อมกับถือทรงกลมกตะเกณของเหยาซีเชโวเอาไว้ด้วยความเยือกเย็นก่อนหน้านี้หายไปหมดสิ้นตอนนี้เขาดูเหมือนกับคนบ้าปกคลุมไปด้วยแสงสีแดง พุ่งตัวเข้าหาค่ายกลเคลื่อนย้ายที่เขาทำให้มั่นคงเอาไว้ด้วยสัมผัสวิญญาณ มิติเก็บของรอบตัวเขาเริ่มพังทลายภูเขาสองลูกฉีกกระชากลงมาทันที พลังอำนาจที่สามารถทำลายได้ทุกสิ่งอย่างเต็มไปทั่วบริเวณโดยพลัน และราวกับว่าพลังนั้นต้องการลากเขาลงไปด้วย หวังหลินหากข้าหนีรอดข้าสาบานว่าจะฆ่าเจ้าแม้ข้าจะต้องไปสวรรค์หรือนรกก็ตามตอนที่เจ็ดร้อยหกสิบสองโอกาสหนึ่งน้ำเสียงบรรพชนโลหิตเต็มไปด้วยจิตสังหารและเต็มไปทั่วมิติเก็บของภูเขาถูกฉีกกระชากหุบเขาหลอมละลายกตะเกณมากกว่าพันจุดกระตุ้นขึ้นมาทำให้มิติเก็บของเข้าสู่สภาวะล่มสลายขั้นสุดท้าย ขณะนี้เองดวงตาบรรพชนโลหิตแดงฉานและแทบจะบ้าคลั่งความเร็วเหนือจินตนาการ มาถึงถัดกับค่ายกลเคลื่อนย้ายที่เสริมขึ้นมาใหม่ทันที ราวกับมิติเก็บของกำลังถูกเพลิงสีดำเผาไหม้อยู่ด้านหลังเพลิงนี้โหดเหี้ยมและต้องการกลืนกินบรรพชนโลหิตขณะที่บรรพชนโลหิตกำลังจะก้าวเข้าไปในค่ายกลเคลื่อนย้ายและออกไป สีหน้าท่าทางของหวางหลินซึ่งกำลังถูกเข็มสีแดงไล่ล่าก็พลันมืดมัว แม้สัมผัสวิญญาณข้างในองครักษ์เทพถูกทำลายไปแล้ว องครักษ์เทพก็ยังไม่ได้ถูกทะเลโลหิตหลอมไปอย่างสมบูรณ์ หวังหลินสามารถมองเห็นค่ายกลเคลื่อนย้ายผ่านการเชื่อมต่อที่มีอยู่กับองครักษ์เทพ และเห็นร่างบรรพชนโลหิตกำลังควบแน่นอย่างรวดเร็ว หวังหลินรู้ตัวว่าเขาคงตายโดยไม่มีโอกาสรอดถ้าหากบรรพชนโลหิตหนีออกมาได้ ภายใต้สถานการณ์วิกฤตนี้หวังหลินถอนหายใจและตัดสินใจอย่างแน่วแน่ ข้าไม่อาจทำสัญญาให้สมบูรณ์ได้ ข้าจะทำมันให้ในภายหลังแล้วกัน ด้านนอกค่ายกลเคลื่อนย้ายดวงตาองครักษ์เทพที่กำลังกักขังอยู่ในทะเลโลหิตพลันส่องสว่างเจิดจ้าขึ้นมา แสงส่องสว่างจนปกคลุมไปทั้งร่างกายและระเบิดออกมาพร้อมกับกลิ่นอายทำลายล้าง ราวกับพายุกำลังก่อตัวขึ้นในร่างกายเทพโบราณ ลำแสงสีทองหลายเส้นพุ่งออกมาจากร่างดุจกระบี่ การระเบิดตัวเองของเซียนขั้นมายาหยินได้สร้างพลังทำลายล้างน่าหวาดกลัว ซึ่งทำให้องครักษ์เทพพุ่งตัวออกมาจากวิชาของบรรพชนโลหิตได้ แม้ว่าวิชาของบรรพชนโลหิตไม่ได้ควบคุมองครักษ์เทพอีกแล้ว มันก็ยังไม่ธรรมดา ขณะที่หล่อหลอมองครักษ์เทพมันก็ทำการลดพลังการระเบิดตัวเองลงถึงหกในสิบส่วน องครักษ์เทพพุ่งออกมาพร้อมกับพลังทำลายล้างสี่ในสิบส่วนและมาถึงใกล้กับค่ายกลเคลื่อนย้าย ขณะที่บรรพชนโลหิตปรากฏตัวออกมา องครักษ์เทพได้เรืองแสงดุจดวงอาทิตย์ไปแล้ว พลังระเบิดทรงพลังปะทุขึ้นมาในจังหวะนี้เอง ภายใต้อำนาจของพลังทำลายล้างนี้ ค่ายกลเคลื่อนย้ายพังทลายกลายเป็นจุดแสงและหายไปทันที ข้างในมิติเก็บของนั้นบรรพชนโลหิตเข้าไปในค่ายกลเคลื่อนย้ายครึ่งส่วนแล้ว เขาร้องคำรามออกมาและถูกผลักออกไป เขาเฝ้ามองค่ายกลเคลื่อนย้ายที่แตกสลายไปอย่างรวดเร็ว ราวกับเวลาหลายพันปีถูกบีบรัดกลายเป็นหนึ่งลมหายใจ ณ จังหวะวิกฤตร่างบรรพชนโลหิตปลดปล่อยแสงประหลาด มองทรงกลมกตะเกณที่มีเหยาซีเชโวอยู่ข้างในและบอเด็กขยี้มันโดยไม่ลังเล ภายใต้พลังทำลายล้างของมิติเก็บของ แม้เหยาซีเชโวจะกินเม็ดยาวิญญาณโลหิต เพียงแค่เม็ดเดียวมันคงไม่เพียงพอ นั่นเป็นเหตุผลว่าบรรพชนโลหิตจึงบอเด็กขยี้ทรงกลมกตะเกณเพื่อปล่อยให้เหยาซีเชโวรอดออกมา ด้วยความเข้าใจของบรรพชนโลหิตในด้านเม็ดยาวิญญาณโลหิตเขารู้ว่านางได้กินเม็ดยาไปแล้วหนึ่งเม็ด เบื้องหลังเป็นเพลิงสีดำโผล่ออกมาและมีแสงสีแดงส่องสว่างขึ้นจากบรรพชนโลหิตอย่างบ้าคลั่ง เขาต้องการเลื่อนเวลาล่มสลายออกไป และซื้อเวลาเพื่อให้เหยาซีเชโวไม่ได้รับผลกระทบจากกระบวนการเกิดใหม่ของนาง บรรพชนโลหิตอ้าแขนออกระดับบ่มเพาะขั้นชำระสวรรค์ระดับดับกลางของเขาพุ่งพล่านไม่มียั้งเอาไว้ คลื่นแสงโลหิตโผล่ออกมาจากร่างกายป้องกันเพลิงสีดำที่กำลังกลืนกินทุกสิ่งทุกอย่าง ร่างกายเขาถูกปกคลุมและเพลิงนั้นเริ่มเผาไหม้เขาในพริบตา ความเจ็บปวดที่เขาไม่ได้รู้สึกมานานเป็นหมื่นปีเต็มไปทั่วร่างกายทว่าบรรพชนโลหิตไม่สนใจเขาเพ่งสมาธิทั้งหมดไปที่พลังของตัวเองเพื่อป้องกันระยะสามสิบฟุตเบื้องหน้าไม่ให้สัมผัสวิญญาณของเหยาซีเชโวแตกสลาย ลมหายใจไม่กี่ครั้งนานดุจนับหมื่นปีภายใต้การป้องกันของผู้เป็นพ่อเพื่อระงับการพังทลายกระบวนการฟื้นคืนชีพของเหยาซีเชโวจะไม่ได้รับผลกระทบจากมิติพังทลายแสงสีแดงเต็มไปทั่วบริเวณตำแหน่งที่เหยาซีเชโวซ่อนเม็ดยาวิญญาณโลหิตเอาไว้ในดินแดนวิญญาณปีศาจ และเหยาซีเชโวค่อยๆปรากฏตัวขึ้นมา หลังจากปรากฏตัวขึ้นนางมองไปบนท้องฟ้าดวงตาเต็มไปด้วยความเสียใจและเจตนาแข็งค่าไม่มีวันลืมเลือน หลังจากเห็นว่าสัมผัสวิญญาณของลูกสาวออกไปได้ปลอดภัยแล้วบรรพชนโลหิตเผยรอยยิ้มเมตตาของผู้เป็นพ่อจากนั้นร่างกายตัวเองได้ถูกเพลิงสีดำห่อหุ้มเอาไว้ เขานำเม็ดยาวิญญาณโลหิตออกมาสามเม็ดไม่ได้กลืนกินมันแต่บอเด็กขยี้พวกมันทั้งหมด มีเม็ดยาวิญญาณโลหิตเพียงแค่สิบสามเม็ดเท่านั้นส่วนใหญ่อยู่กับเหยาซีเชโว ส่วนบรรพชนโลหิตมีอยู่เพียงสามเม็ดเม็ดยาวิญญาณโลหิตกระจัดกระจายตัวและมีของเหลวสีฟ้าโผล่ออกมาจากข้างใน ของเหลวนั้นและเพลิงสีดำลบล้างกันและกันออกไปณตอนนี้ที่ทั้งมิติเก็บของพังทลายทุกสิ่งทุกอย่างภายในก็หายไปด้วย มันไม่ได้โยนเข้าไปในความว่างเปล่าแต่แตกสลายอย่างสมบูรณ์โดยไม่มีร่องรอย หวังหลินเคลื่อนไหวอย่างรวดเร็วข้ามผ่านชิ้นส่วนที่เขากำลังซ่อนตัวอยู่ ร่างกายกระพริบวาบเก้าครั้งเหาะเหินว่องไวโดยมีเข็มสีแดงไล่ตามกระชั้นชิดทว่าวินาทีถัดมาเข็มสีแดงหยุดไล่ตามเขาและแตกสลายทีละชั้นจนกระทั่งมันสูญหายไปเกือบสมบูรณ์ หวังหลินรู้สึกโล่งอกและพบว่าเสื้อผ้าชุ่มไปด้วยเหงื่อไคลสายลมเบาๆพัดพาทำให้เขารู้สึกเย็นเหยียบ เบื้องหน้าเขาเข็มสีแดงโปร่งใสไปแล้วครึ่งหนึ่งและค่อยๆหายตัวไป ทว่าขณะที่มันกำลังจะหายวับอย่างสมบูรณ์มันก็หยุดลงหันกลับมาและลอยออกไปไกล ไม่ตายดวงตาหวังหลินเต็มไปด้วยความหวาดกลัวและพุ่งตัวออกไปโดยไม่ต้องคิดฝ่ามือยื่นออกพ่นพลังดั้งเดิมสร้างเป็นคุกกักขังเข็มสีแดงเอาไว้ เข็มสีแดงส่งเสียงหวีดหวิวแหลมราวกับต้องการพุ่งตัวออกไปมันพยายามชนเข้ากับคุกอย่างต่อเนื่อง ทุกครั้งจะทำให้ใบหน้าหวังหลินซีดขึ้นเล็กน้อย ดวงตาเยือกเย็นพลังปราณสวรรค์กระตุ้นให้คุกแข็งแกร่งขึ้นไปอีกหวังหลินดึงมันเข้ามาจ้องอย่างช้าๆสายตาเต็มไปด้วยความมุ่งมั่นผนึกสิ้นเสียงตะโกนคุกก็หดเล็กลงอย่างรวดเร็วจนกระทั่งห่อหุ้มรอบตัวเข็ม หวังหลินคว้าเอาไว้และร่อนลงบนพื้นดินหากเข็มสีแดงนี้ไม่สูญเสียพลังเกือบทั้งหมดคงเป็นไปไม่ได้ที่หวังหลินจะผนึกมันเอาไว้ ทว่าตอนนี้เข็มอยู่ในสภาวะอ่อนแอที่สุดและหวังหลินก็ใช้พลังปราณสวรรค์ทั้งหมดในร่างเพื่อผนึกมัน แม้กระนั้นผนึกก็ยังไม่เสถียรเข็มสีแดงดูเหมือนจะสามารถพุ่งออกมาได้ตลอดเวลาหวังหลินสูดหายใจลึกท่าทางมืดมนยิ่งบรรพชนโลหิตไม่ตายแม้เขาจะไม่ตายก็ต้องอ่อนแอมากไม่เช่นนั้นเข็มนี้คงไม่อ่อนแอขนาดนี้ เมื่อบรรพชนโลหิตฟื้นตัวขึ้นมาได้สิ่งแรกที่เขาจะทำคือสังหารข้าสายตาหวังหลินจ้องไปที่เข็มสีแดงด้วยความเย็นเยียบเข็มนี้เกือบโปร่งใสและส่งกลิ่นอายแห่งความตายออกมาเข็มนี้ต้องถูกบรรพโลหิตเรียกกลับไปข้าไม่อาจพลาดโอกาสนี้ไปได้ข้าต้องเสี่ยงหวังหลินกัดฟันและโยนเข็มสีแดงออกไป มันลอยห่างออกไปโดยมีหวังหลินติดตามอย่างกระชั้นชิดพร้อมกับจัดแจงพลังปราณสวรรค์ในร่างกายไปด้วยผนึกของเขาอยู่บนเข็มซึ่งทำให้ติดตามได้ง่ายดายหนึ่งคนหนึ่งผนึกเคลื่อนไหวข้ามผ่านแดนสวรรค์อัศนีอย่างรวดเร็ว บ่อยครั้งที่พวกเขากระพริบตัวหายไปอย่างไร้ร่องรอย หยดโลหิตเล็กๆจำนวนมากลอยอยู่ในความว่างเปล่าณแดนสวรรค์อัศนี มีแสงสีน้ำเงินกระพริบออกมาจากหยดโลหิตพวกนี้ซึ่งทำให้ดูงดงามอย่างยิ่ง หยดโลหิตทุกหยดมีร่องรอยของวิญญาณดั้งเดิมของบรรพชนโลหิตและมีพลังดั้งเดิมจำนวนมากตอนที่มิติเก็บของแตกสลายนั้นเขาได้ใช้เม็ดยาวิญญาณโลหิตและวิชาหลับของตระกูลเหยาเพื่อเอาชีวิตรอดตอนที่เขามาดาราจากทุกชั้นฟ้าบรรพชนโลหิตมั่นใจเกินไปและไม่ได้กินเม็ดยาวิญญาณโลหิตไว้ล่วงหน้าหากเขากินลงไปคงปรากฏตัวบนดาวโลหิตในดาราจากพันธมิตรเซียน หยดโลหิตพวกนี้ไม่ได้อยู่กับที่อย่างสมบูรณ์แต่อยู่ใกล้กันเมื่อทั้งหมดได้ผสานเข้ากันแล้ว เขาก็จะตื่นขึ้นกระบวนการนี้เป็นไปอย่างเชื่องช้ามากสามเดือนถัดมาโลหิตดั้งเดิมที่กระจายกันออกไปค่อยๆรวมตัวเข้าด้วยกันบางส่วนกระทั่งรวมกันเข้าไปแล้ว วิญญาณดั้งเดิมของบรรพชนโลหิตค่อยๆตื่นขึ้นเมื่อเขาตื่นระดับการฟื้นฟูจะเพิ่มขึ้นหลายเท่าตัวณวันนี้หยดโลหิตเกือบหกในสิบส่วนได้ผสานเข้าด้วยกันแล้ว วิญญาณดั้งเดิมของบรรพชนโลหิตเริ่มแสดงอาการว่ากำลังจะตื่นขึ้นมาทว่าในชั่วขณะนี้ลำแสงสายฟ้าหนึ่งสายโผล่ออกมาจากระยะไกล ลำแสงสายฟ้านี้มีอสูรสายฟ้าที่มีโซ่ตรวนอยู่รอบๆคอ ทั้งยังมียันกระดาษหนึ่งพวงเต็มไปทั่วร่างดูเป็นระเบียบ มีคนหนึ่งโผล่ขึ้นมาจากหลุมเล็กๆผ่านเขาสีเงินของมันรอบเขาสีเงินมีห่วงเหล็ก แววตาอสูรเผยความน่าสงสารยากนักที่จะจินตนาการได้ว่ามันผ่านเรื่องอะไรมาทั้งหมดนี้ ในที่สุดรูปร่างของเจ้าก็เหมาะสมกับชื่อเสียงข้าอสูรสายฟ้าตัวจริงต้องหน้าตาแบบนี้ เจ้าควรจะรู้ไว้ว่าอสูรสายฟ้าเขาทองทำได้แค่หายใจเท่านั้นตอนที่พวกมันมองดูเจ้า เจ้าเป็นอสูรสายฟ้าที่พิเศษที่สุดที่นี่ เชื่อข้าเถอะใช่แล้วเจ้าต้องชะตากับข้าน่ะสิชายชรานั่งอยู่บนอสูรสายฟ้าเขากำลังถือโซ่ตรวนยืดรัดไปรอบคอราวกับเป็นม้า ด้านหลังเป็นลำแสงสายฟ้านับไม่ถ้วนติดตามมาราวกับอุกกาบาตข้างในลำแสงสายฟ้าทุกสายคืออสูรสายฟ้า ดวงตาของมันทั้งหมดเผยความหวาดกลัว บางครั้งชายชราก็ยกแขนขึ้นมาจัดแจงห่วงเหล็กบนเขาอสูรสายฟ้าและจากนั้นก็เผยความชื่นชม ข้าต้องชะตากับเจ้ามากจนข้าแทบไม่อยากส่งเจ้ากลับไปให้สหายตัวน้อย ร่างอสูรสายฟ้าสั่นเทาตอนนี้มันหวาดกลัวชายชราอย่างสิ้นเชิงโดยเฉพาะอย่างยิ่งคำว่าชะตา ดุจกับฝันร้ายของมัน มันไม่สามารถลืมเลือนได้ว่าชายชราพึมพำเรื่องพวกมันต้องชะตาอย่างไร ขณะที่วางสิ่งประหลาดวางไว้บนร่างไปด้วยอย่างไรนักแม้ว่ามันไม่พึงพอใจกับสิ่งของพวกนี้มันรู้สึกว่าห่วงเหล็กช่างเหมาะสม ใช่แล้วที่นิ่งฮีฮีแม้แต่เซียนขั้นชำระสวรรค์อันทรงพลังก็ยังมาจบลงตรงนี้มันคือโชคชะตา ชายชรามองไปที่กองหยดโลหิตพลันดวงตาส่องสว่างขึ้น อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามและกดกระดิ่งกันนะครับ